อุ้ย อุ้ย โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับในช่องราชาคือเทพตูนะครับ วันนี้นะครับนะเราก็จะมา เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะคน ที่โปรนะครับ ไม่เชื่อทุกคนลองดูมุมนี้ผมได้เลย อันนี้คือผมไม่ได้ปั๊มเองนะครับ คือเงินไม่จำกัดเลยนะทุกคน เออมันชื่อเกมว่าอะไรไม่รู้เออ ถ้าใครอยากเล่นนะครับผมจะลิงก์โหลดไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับไหนเจ๊จะมารับตรงไหนเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันผมเลยงงๆไงเอองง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 งแค่นั้นแหละงงงแค่นั้นแหละ แย่ๆแล้วมันเปลี่ยนตัวละครทำไม เว้ย สเตอร์ไม่ใช่ ช็อป โอเคตรงนี้ เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเฮ้ยเป๊ะ แถมแค่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ เราไม่ต้องการทุกคนทุกคนสังเกตเงินแม่งไม่ลดเลย แล้วก็จะอัพให้มันเลเวลตันเลยทุกคนดูดิ บอกเลยโหดจัดจัด โหดจัดจัดไปก่อน โหดจัดจัดโหดจัดโหดจัด ไปครับพี่น้องทำตัวกัน อันคืออะไรครับสุ่มเหรอสุ่มไป สุ่มซ้ำแหวไป โอ้โห ไปถึงคนหนึ่งนั้น โอเคทุกคน จะไปคนนี้มันมาลงตรงนี้อะทุกคน นี่ทุกคนนี่ก็ปูรับไป มึงมาเออไปเปลี่ยนแบบพูด เราไปเล่นกันมาไหมอันนี้อะไรมันก็ขึ้นตลอดเวลาเลยนะ พูดก็ไม่ใช่ขอโทษครับขอโทษครับเจมส์ขอโทษ เนี่ย เช็คตัววันใช่ไหมครับทุกคน เช็ครายวัน โอเคแล้วก็ไปช็อปนะครับ นี่อะไร ลองไปดูกัน มันทำอะไรได้ อุ้ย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 ติดลิขสิทธิ์ไหมนะโฆษณาเนี่ย ผมว่าโฆษณานี้ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกครับ เพลงเนี่ย มันมีเครดิตด้วย มาแล้วที่บอกกินวัน มันจับเยอะๆหน่อย เน้นไปที่สายนาโนทุกคน แล้วก็อัพไปค่า HP ทุกคน ต่อไปก็เป็นค่าเจาะการป้องกันคลิปนี้นะ เอามาแค่ดูแค่การอัปเกรดนะดิ เออไม่รู้ครับคลิปแต่คลิปนี้จะก็เสียไปเยอะมาก อ่ะอัพไป เสียเซลล์หมด กระกระกระ กระกระบาสุเก โอ้ยทุกคนถ้าเกมนี้นะครับข้อเสียนะครับให้รับเยอะเกินไปละ โอ้ยเกมไม่จะแจกนะเกมนะ อุ้ยทุกคนได้ปลูกใหม่เหรอเอ้ยดีดีดี ดีดีดีแต่ผมขอไปเล่นก่อนนะทุกคน เวเวอร์อะไรเนี่ยโอเคผมรับผมก็เล่นก่อน ไม่รู้อะไรหรอก เข้ามาเล่นกับกู โอเคทุกคน พร้อมละผมพร้อมละ มาวิ่งยังไงบอกกูด้วย ไปทุกคน ไปทุกคน ไอเซียวไอเซียวนี่มันมาจากไหน โอ้ยแม่เบาๆหน่อย แล้วก็เก็บมานะทุกคน อะไรเนี่ยฆ่าตัวข้างบนก่อนแล้วกัน แต่ EXP มาครับ มาที่ไหนวะเนี่ย เว็บหนึ่งกูผ่านเว็บหนึ่งมาแล้วไม่ใช่เหรอ นั่นกูเว็บอะไรเนี่ยเขาก็เว็บหนึ่งอะ เชี่ย ให้กูออกไปตรงนี้ ลีลาอย่าลีลาสักพัก ลีลาสักพัก รู้ให้ทุกคนไปแล้วเอาเข้ามา เว็บหนึ่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จริง มาดิกูไม่ตายหรอกมาดิ มาเลยก็ผมก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ตีตายไปมึงตายหมดอะ มึงได้ไปที่ขี้มึงมาดิ มึงทำได้ไปที่ขี้ยังเจ็บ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  หานินจามาหาก็หานินจวนไปทุกคนแตกไปหมด โอ้ยออกไปไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวทุกคนน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว5 บาท หายแล้ว ผมขอทีเดียวผมขอทีเดียวมันหายหมดเลยนะเออ โอเคครับ ฟิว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 แต่มันมีตัวบินสูงไงผมเลยฆ่ามันไม่ได้ฟิว เลเวล9ผมไป10ตอนไหนวะ mini boss ไก่ไอ้ตัวนี้ไก่ทุกคนมาดิมาดิผมเจอกูตีที่น้องตาย มึงไม่ตายหาเลย อุ้ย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 ออกไปก่อน อุ้ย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 ตาย แป๊บนึงพี่ทุกคนหลุดออกไปหน่อยฟิวฟิวอุ้ยอุ้ยอุ้ย mini boss นี่มัน mini boss ตรงไหน นี่ mini boss เลเวล11ยังมีอีก อุ้ยไอ้ตัวนี้ ตาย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  ตาย เลเวล12ทุกคน แป๊บนึง เพียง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 ตาย โอเค มึงมาดิมึงมาเลยกูแตก เอ้ยมึงไงมึงรีบมาเลยเดี๋ยวคลิปกูยาว กูจะทำไงอะคลิปกูยาวอะ เออเดี๋ยวคลิปกูยาวไปทำไงมึงรับผิดชอบทำไมกูได้ไหม กูไม่มีปัญญาเออมึงไม่มีปัญญามึงมึงก็ไม่มีปัญญาแบบ โอ้ทุกคนคลิปนี้เสียงเบาไปหน่อยนะครับเนี่ย ยำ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 พันไปยำยำอุ้ย ฟิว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 บอสสองตัวนี่ตายไปเลย โอเค เดี๋ยวผมเจอบอสอีกตัวนึงผม เลิกอาชีพแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นด่านที่20นะครับที่เจอบอสนะครับทุกคน น่าจะเป็นเลเวลที่20โอเคมาแล้วทุกคน เลเวล16ทุกคนตอนนี้ปาไป8 นาทีกว่าๆแล้วมั้งทุกคน เวลเวลเวล เอเบลเยี่ยมเอเบลเยี่ยมเอเบลเยี่ยม ฟิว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  มาดิมาดิมาดิ มาโกซี่ มาแล้วทุกคน ฟิวฟิวโอ้ยจะตายแล้วทุกคน ด่าน20เออ18แล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วสองด่านทุกคนรอผมได้ไหมเนี่ย มาแล้ว อุ้ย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 ฟิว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 ตายแล้วทุกคน โอ้ย อุ้ย 20ไหม 20โอเค mini boss ครับ มาแล้วทุกคน เลเวลที่ 10 มา มันมา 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 โอ้ย อันนี้มันตายยาก เดี๋ยวก็เราอะหนังเหนียว ไอ้หนังเหนียว เออ คือข้อเสียมันก็คือกดค้างไม่ได้ ไม่ได้ดีมากเลย ฟิว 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 เรียบร้อยตายทุกคน โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ เพลงนี้ ปิดเพลง เออ สวย โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ ทีนี้ผมขอ 5 ไลค์นะครับ คลิปนี้ผมขอ 5 ไลค์พอ โอเค บ๊ายบายนะครับ ก็อย่าลืมกดซับให้ถึง 10 ซับกันด้วย